เธอต้องการเรียกร้องเงินชดเชย 30 ล้านบาทจากเขา ว่าแต่ไอ้เงินชดเชยหรือว่าไอ้การชดเชยเนี่ย ภาษาอังกฤษมันใช้คำศัพท์ว่าอะไร วันนี้วันละคำกับ Champ EngRish มีคำตอบมาให้ทุกๆคนค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ การชดเชย เงินชดเชย เบี้ยทำขวัญหรือว่าเงินเยียวยาที่เราจะได้รับจากคู่กรณีในกรณีที่เราสูญเสียอะไรเนี่ยนะคะ ในภาษาอังกฤษใช้คำศัพท์ว่า compensation ลองฟังอีกครั้งนะคะ
Compensation.
ทีนี้พอเรารู้แล้วนะว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร คราวนี้เราลองไปดูตัวอย่างการใช้คำคำนี้ในประโยคกันค่ะ He received 1 million baht in a compensation for a lost eye. เขาได้รับเงินเยียวยา 1 ล้านบาทจากการสูญเสียดวงตาหนึ่งข้าง He's still fighting for compensation after the accident. เขายังคงต่อสู้เพื่อเงินชดเชยหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ She accepted the offer of 30 million baht compensation from him. เธอรับข้อเสนอเงินเยียวยา 30 ล้านบาทจากเขา ว้าว คราวนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะคะว่าเงินเยียวยา เงินเบี้ยทำขวัญการชดเชยในภาษาอังกฤษเรียกว่า compensation คราวนี้ก็สามารถเอาไปใช้กันได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ หวังว่าคลิปวันละคำจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
Champ EngRish เรียนง่าย พูดได้จริง ใน 1 เดือน